สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำแบบว่า vlog ชิลๆนะ ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน เราก็ล็อกบ้านอะไรกันก่อนนะคะ ว่าจะไปขับรถเล่นซะหน่อย
หรือว่าถ่ายคลิป
ก็ถ่ายจริง <laughs> ทุกคนเดี๋ยวเราเอาวันนี้ก่อนนะคะ
รู้เลยเข้าแบบอยู่นี่นะ
นึกว่าไทยแลนด์เหรอ เดี๋ยวจะ
มาพูดเล่นๆน่ะ
เอาลงเลย ไปทุกคนเราไป
พี่มีนตัดออกได้ไหม
ไม่มีแอปตัดต่อ
ก็โลดดิ
ไม่เอาเมมเต็มแล้ว มาทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไป เล่นกันต่อนะคะ อาจจะมีตอกสดๆอยู่ข้างๆนะ
อะไร เบา
เบาเลย
ไอ้ต่อสุดๆ
<laughs> ไปให้คนเอารถอื่นดีกว่านะ
ไม่ต้องพูดสักหยอนะพูด สุด
เปิดเสียง โอเค เปิดแล้ว เปิดเต็มเลย
ทำไมด้วย
เดี๋ยวคลิปเราก็สั้นหน่อยนะทุกคน แต่ว่าลังกระจาลังก็จะพาไปเล่นนะคะ
ยังไม่รู้อีกยังไม่
โอ้โอ้
เอาไว้อีกนะหมด
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่รถติดไฟ เย่เย่เย่สุ่มสีค่ะหยุด เย่ได้สีเขียวเนาะ ไปไปไป โอเคค่ะ แล้วก็จบแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะบ๊ายบายก่อนเจอกันใหม่ นะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะ
เอาลงจริงเหรอ จบจริงเหรอ
ฮะ
จบจริงเหรอ
ไม่
อ่ะ ยัง
แค่แบบวอร์มเฉยๆ
อ๋อ
ไป
อุ้ย
โอ้ย เอ้ยเฮ้ย โอเคไม่เป็นไร รถมันแรงอะครับน้อง ไปไปไป ขึ้นเขากี่ชันสูง กี่เมตรก็ไม่สนค่ะอ้าวแต่ตอนนี้รถมาสนแล้วเว้ย
มันมีต้องมาได้กี่รูบอกนะ
801
แต่ตอนนี้เลิกซ้ำ
เลือทราบนะ
นี่หว่า
ของเนี่ยเอาไปเติมเยอะเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมถนนนี้มันแคบจังวะเฮ้ยไม่ขับแล้วไฟนี้ ไป วู้ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็จบคลิปแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้เราจะพามา ที่แรกไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะ
ไหนบอกจบคลิปแล้วนะ
ทุกคนอันนี้ก็คือเราไม่รู้ว่าจะพามาทำอะไรนะคะแต่ว่าก็เลยพามาขับรถเล่นนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย